สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ วันนี้หญิงพิชญจะพาเพื่อนๆไปชมความงามในงานวิจิตร5ภาค at ชลบุรี เกาะใต้น้ำมหัศจรรย์ ซึ่งงานจัดที่เกาะลอยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีกันนะคะ งานเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมแล้วค่ะ วันที่หญิงพิชญไปนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 26 กรกฎาคมค่ะ งานยังมีอีก 2 วันนะคะ 27 และ 28 ค่ะ ในงานนะคะ เราจะต้องจอดรถไว้ตามจุดที่ผู้จัดงานกำหนดไว้ให้ค่ะ พอถึงจุดที่เป็นสะพานค่ะ ก็จะต้องเดินเท้าเข้าไปนะคะ ไม่สามารถขับรถเข้าไปได้ค่ะ พอถึงจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะพบป้ายสัญลักษณ์ จุดแรกเลยค่ะ เกาะลอยมหัศจรรย์ในงานนะคะเขามีโซนจัดแสดงหลายโซนนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 15 โซนค่ะ โซนแรกนะคะก็จะเป็นเกาะลอยมหัศจรรย์ โซนที่ 2 สวรรค์นักประดาน้ำ โซนที่ 3 ทางเดินสีคราม โซนที่ 4 น่านน้ำเนรมิต โซนที่ 5 เรือแห่งวิถีประมง โซนที่ 6 วิจิตรปะการัง โซนที่ 7 มหาสมุทรอควาเรียม โซนที่ 8 สีสันแห่งท้องทะเล โซนที่ 9 ปลาแห่งโชค โซนที่ 10 วิจิตรวารี โซนที่ 11 มหัศจรรย์ภูผาสู่มหาสมุทร โซนที่ 12 โซนที่ 12 ศาลาศรัทธาวารี โซนที่ 13 ศาลาใต้มหาสมุทร โซน 14 ลมหายใจท้องสมุทร และสุดท้ายนะคะ โซนที่ 15 อัญมณีแห่งท้องทะเลค่ะ ก็ในงานนะคะ เขาก็จะมีการจัดการแสดงด้วยนะคะ ก็จะมีนักดนตรีมาให้ความสนุกสนานแก่ผู้เข้ามาชมงานนะคะ นอกจากนี้ยังมีการแสดงน่านน้ำเนรมิต มหาสมุทรอควาเรียม มหัศจรรย์ภูผาสู่มหาสมุทรนะคะ ซึ่งในงานเขาจะจัดทั้งหมด 8 รอบนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มนะคะ แล้วก็รอบสุดท้ายก็จะเป็นเวลา 4 ทุ่ม 50 นาทีค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวนะคะ สนใจอยากจะมาเที่ยวงานนะคะ ก็รีบมาเลยนะคะ งานจัดถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
งดงามใต้ผิวทะเล ที่บอกเล่าวัฏจักรความอุดมสมบูรณ์ ความงดงามที่ไม่เพียงแต่จับต้องได้ด้วยสายตา หากแต่จับต้องได้ด้วยความเชื่อมโยงสู่วิถีชีวิต
ม่านน้ำเนรมิต เปรียบเสมือนดวงตาแห่งโลกใต้ท้องทะเลไทย เต่า ตัวแทนแห่งลมหายใจของมหาสมุทร ตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ และเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของชาวศรีราชาและชลบุรี ฝูงปลาหลากหลายสีสัน เมื่อมองผ่านดวงตาแห่งท้องทะเล เราจะยิ่งเห็นว่า ปลาเหล่านั้นเพิ่มความงดงามและความมีชีวิตชีวาให้กับท้องทะเลไทยเป็นอย่างมาก
ถ้ามาเที่ยวงานแล้วนะคะ หญิงพิชแนะนำว่าควรติดร่มมาด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีฝนตกค่ะ แล้วก็ทางเดินบางที่อาจจะไกลนิดนึงนะคะสำหรับผู้สูงอายุเราก็ต้องเผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ